สามารถตัดแผ่นเหล็กได้หนากว่าเดิม แล้วก็ตัดแผ่นอลูมิเนียมได้หนากว่าเดิมด้วยนะครับรุ่นนี้มีชื่อว่า ซี เอช เอ็ม เอส เอส ยี่สิบ แอล ไอ บี นะสวัสดีครับ ถ้าจำกันได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำสินค้าตัวหนึ่งก็คือเครื่องตัดแผ่นเหล็ก Metal Sheet นะรุ่น ซี เอช เอ็ม เอ็น เอส ยี่สิบ แอล ไอ บี ก็คือตัวนี้นะครับ ความสามารถในการตัดแผ่นเหล็กได้ หนึ่งจุดหก มิล และอลูมิเนียมได้ สองจุดห้า มิล ตอนนี้ Worcraft ออกรุ่นใหม่ สามารถตัดแผ่นเหล็กได้หนากว่าเดิม แล้วก็ตัดแผ่นอลูมิเนียมได้หนากว่าเดิมด้วยนะครับ ทีนี้ผมวันนี้ผมจะ unbox ให้ดูว่ารุ่นนั้นจะเป็นหน้าตายังไง แล้วก็ให้อะไรมาบ้างนะครับรุ่นนี้มีชื่อว่า ซี เอช เอ็ม เอส เอส ยี่สิบ แอล ไอ บี นะ มาดูข้างในกัน ด้ามจับนะครับ ก็ตัวเครื่องหน้าตาแน่นอนก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าด้วยประสิทธิภาพที่ดีกว่ารอบเร็วกว่ากำลังมากกว่า ก็มีหัวเกียร์ที่ใหญ่กว่า ตัวมอเตอร์จะมีรูปทรงที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามีกำลังรอบที่แรงแรงกว่านะครับ แล้วก็มีกำลัง torque ที่มากกว่า ตัวนี้เนี่ยจะสามารถตัดแผ่นเหล็กได้ สองจุดห้า มิลนะครับ และตัดแผ่นอลูมิเนียมได้สูงถึง สามจุดสอง มิล มอเตอร์เป็นแบบไร้แปรงถ่านนะครับ เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะด้ามจับตรงนี้แล้วก็ออกแบบมาให้เพื่อจับถนัดนะฮะ มียางกันลื่นให้นะครับ สวิตช์เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะ safety ก็คือต้องกดก่อนแล้วก็ดันนะครับ ดันเลยไม่ได้นะครับ ต้องกดแล้วก็ดันจากด้านล่างขึ้นไป ตัวแผ่นชิ้นงานด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ มีดในการตัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนใบมีดที่ insert เข้าไปนะครับ มีมุมที่เป็นมุมแนวนอนและแนวตั้งนะการทำงานก็จะเป็นลักษณะของแนวตรงเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีเหมือนกับใบมีดสองมุมเข้าหากัน Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน